ตอนที่ 13 ความลับของเสี่ยชัยวัฒน์ เช้าตรู่ณบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เคนนั่งอยู่ในห้องทำงานพร้อมกับใบบัว ทั้งคู่กำลังตรวจสอบข้อมูลที่ฝ่ายไอทีส่งมา เกี่ยวกับการเข้าถึงระบบโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อคืนนี้ นี่ไง หลักฐานชัดเจนว่าต้นทางการโจมตีมาจากบริษัทคู่แข่งที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยชัยวัฒน์ แต่เราต้องการข้อมูลที่มากกว่านี้ เพื่อเปิดโปงเขาในที่สาธารณะ สีหน้าของเคนเต็มไปด้วยความโกรธ ใช่ ฉันจะใช้ข้อมูลนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วขยายการสืบสวนไปยังธุรกิจอื่นของเขา ฉันมั่นใจว่าเขามีความลับซ่อนอยู่ เคนพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน บ้านของเคนในช่วงกลางดึก เคนนั่งคุยกับคิงและทีเจผ่านวิดีโอคอลในห้องทำงานที่บ้านของเขา กูมั่นใจว่าเสี่ยชัยวัฒน์ไม่ได้ทำธุรกิจที่โปร่งใส ทุกอย่างที่เขาทำมันดูน่าสงสัย เคนกล่าว มึงจะสืบยังไง คนอย่างเขาต้องมีคนหนุนหลังเยอะมากๆแน่ๆ คิงถาม กูมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ สามารถเข้าถึงข้อมูลลับของเสี่ยชัยวัฒน์ได้ ทีเจตอบ มึงระวังตัวไว้ด้วยล่ะ คนอย่างเสี่ยชัยวัฒน์พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปิดปากคนที่ขวางทางเขา คิงเอ่ยเตือน เคนพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ก่อนจะมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างครุ่นคิด วันถัดมา เคนแอบนัดพบกับแหล่งข่าว ในร้านกาแฟเล็กๆ ที่ดูไม่สะดุดตา เคนนั่งรอวิทยา คนที่เคยทำงานให้เสี่ยชัยวัฒน์และรู้เบื้องลึกของเขา คุณเคน ผมขอโทษที่มาช้า ไม่เป็นไรคุณวิทยา ผมแค่อยากรู้ว่า คุณมีข้อมูลอะไรบ้างเกี่ยวกับเสี่ยชัยวัฒน์ เยอะครับ แต่ข้อมูลบางส่วน ผมยังไม่กล้าเปิดเผย เพราะมันเสี่ยงเกินไป ผมจะให้คนคอยคุ้มกันคุณ ผมต้องการข้อมูลที่พิสูจน์ว่าเขาทำธุรกิจผิดกฎหมาย วิทยาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาจากกระเป๋า ในนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับการฟอกเงิน และการซื้อขายของผิดกฎหมายของเสี่ยชัยวัฒน์ แต่คุณต้องระวังตัว เพราะเขาให้คนคอยจับตาดูอยู่ทุกที่ เคนรับแฟลชไดรฟ์มาด้วยความระมัดระวัง ขอบคุณมากครับ คุณไม่ได้แค่ช่วยบริษัทของผม แต่ยังช่วยคนอีกมากมายที่ต้องทนทุกข์เพราะเขา
คืนนั้นในห้องทำงานของเคน เคนเปิดแฟลชไดรฟ์และตรวจสอบข้อมูลในนั้น เขาพบหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับการฟอกเงิน และการทำธุรกิจผิดกฎหมายของเสี่ยชัยวัฒน์ใบบัวเข้ามาในห้องพร้อมกาแฟหนึ่งแก้ว คุณเคน ได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะ ได้สิ หลักฐานสำคัญมากด้วย นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการเพื่อเปิดโปงเขา ใบบัวนั่งลงข้างเขา มองหน้าจอที่เต็มไปด้วยเอกสารสำคัญ ถ้าเราเปิดเผยเรื่องนี้ คุณคิดว่าเขาจะตอบโต้ยังไง เขาอาจจะพยายามปกปิดทุกอย่าง หรือไม่ก็หาทางเล่นงานฉัน แต่ฉันไม่กลัวหรอก บ้านของเสี่ยชัยวัฒน์ เสี่ยชัยวัฒน์กำลังพูดคุยกับลูกน้องคนสนิท กูได้ยินว่าไอ้เคน มันเริ่มสืบเรื่องของกูแล้ว พวกมึงต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ห้ามปล่อยให้มันรู้มากไปกว่านี้ ครับเสี่ย พวกเราจะดูแลให้ทุกอย่างเงียบสนิท ลูกน้องคนสนิทตอบรับ เสี่ยชัยวัฒน์พยักหน้า สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ไอ้เคน มึงจะไม่มีวันชนะกูได้